ประเทศไทยสร้างความตื่นตะลึงให้กับเวทีโลกอีกครั้งเมื่อกองทัพไทย ประกาศเปิดตัว ขีปนาวุธหนักรุ่นใหม่ 2039 ซึ่งได้รับการพัฒนาอย่างลับสุดยอดตลอดหลายปีที่ผ่านมาการเปิดเผยครั้งนี้ไม่เพียงเป็นการโชว์ศักยภาพทางทหารแต่ยังส่งสัญญาณถึงการยกระดับขีดความสามารถป้องกันประเทศให้ก้าวสู่แถวหน้าในภูมิภาค คุณสมบัติและเทคโนโลยีขั้นสูง ขีปนาวุธรุ่นใหม่มาพร้อมน้ำหนักหัวรบที่มากกว่า 2 ตัน และระบบขับเคลื่อนที่ใช้เชื้อเพลิงผสมรุ่นล่าสุดทำให้สามารถยิงได้ไกลกว่า 8,500 กิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่เป้าหมายในหลายทวีปความเร็วสูงสุดของขีปนาวุธนี้ถูกระบุว่าเกินมก 12 ซึ่งหมายถึงการเดินทางจากกรุงเทพไปถึงเป้าหมายในเอเชียตะวันออกภายในไม่กี่นาที ระบบนำวิถีแม่นยำสูง หัวใจสำคัญของอาวุธนี้คือระบบนำวิถีแบบ AI อัจฉริยะที่สามารถปรับเส้นทางการบินแบบเรียลไทม์เพื่อหลบหลีกระบบป้องกันขีปนาวุธของฝ่ายตรงข้าม นอกจากนี้ยังติดตั้งระบบเรดาร์ตรวจจับขั้นสูงที่สามารถแยกแยะเป้าหมายท่ามกลางสภาพอากาศเลวร้ายได้อย่างแม่นยำ ความสำคัญต่อยุทธศาสตร์ชาติ การเปิดตัวขีปนาวุธ 2039 เป็นการเพิ่มศักยภาพเชิงยุทธศาสตร์ของไทยอย่างมหาศาลนอกจากจะใช้ป้องกันภัยคุกคามจากภายนอกแล้ว ยังเป็นเครื่องมือทางการทูตที่ทรงพลัง ซึ่งอาจเปลี่ยนสมดุลทางทหารในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยสิ้นเชิง การตอบสนองของนานาชาติ ทันทีที่ข่าวนี้ถูกเผยแพร่หลายประเทศได้ออกมาแสดงความกังวลบางชาติ เรียกร้องให้มีการตรวจสอบ และหารือในเวทีสหประชาชาติ ขณะที่บางประเทศกลับมองว่าเป็นก้าวสำคัญของไทยในการป้องกันตนเองท่ามกลางสถานการณ์ความขัดแย้ง และการแข่งขันด้านเทคโนโลยีอาวุธที่รุนแรงขึ้น ความท้าทายและอนาคต แม้ว่าขีปนาวุธรุ่นใหม่นี้จะสร้างความภาคภูมิใจให้กับชาติไทย แต่ก็ต้องเผชิญกับความท้าทาย ทั้งในด้านการบำรุงรักษาการพัฒนาระบบต่อเนื่อง และการปฏิบัติตามพันธกรณีระหว่างประเทศการรักษาสมดุลระหว่างพลังทางทหารและความสัมพันธ์ทางการทูตจะเป็นกุญแจสำคัญต่ออนาคตของประเทศ บทสรุป ขีปนาวุธหนักรุ่นใหม่ 2039 ของไทย ไม่เพียงแต่เป็นการแสดงศักยภาพด้านเทคโนโลยี และวิศวกรรมขั้นสูงแต่ยังสะท้อนถึงความมุ่งมั่นในการปกป้องอธิปไตยของชาติในโลกที่ความมั่นคงกลายเป็นประเด็นสำคัญยิ่งการเปิดตัวครั้งนี้คือข้อความที่ชัดเจนว่าไทย พร้อมเผชิญกับทุกความท้าทายบนเวทีโลก ถ้าต้องการผมสามารถเขียนเวอร์ชั่นที่ยาวกว่า และเพิ่มรายละเอียดเชิงเทคนิคกับประวัติการพัฒนาเพื่อให้ใช้เวลาเล่าเต็ม 5 นาทีแบบแม่นยำได้